ครับ สวัสดีครับ ผมเฮงnavaraนะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นชุด ไฟหน้าไฟท้ายนะครับ กับตาหน้าของ NP300 2021 นะครับ ตัวใหม่เลยของแท้นะครับผม LED 4 ดวง และไฟท้ายเป็น LED ตัว C นะครับผม อันนี้ ลูกค้าได้สั่งมาทางร้านนะครับ เราเตรียม ตรวจเช็ค recheck นะครับ แล้วก็แพ็คส่งให้ลูกค้านะครับ ก็ใส่ได้เลยนะครับ ใครที่เป็นโฉมเก่า 2015 นะครับ ตัว ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ปลั๊กตรงกันนะครับ ปลั๊กไฟท้ายก็ตรงกันครับ ถอด Play in ปลั๊กนะครับ ก็คือถอดปุ๊บเสียบใส่ได้เลยนะครับ LED สว่างมากครับผม ไฟหน้านี้ก็ ตอนกลางคืนเนี่ยสว่างเห็นได้ชัดครับ ยกไฟสูงนี่คือแบบเหมือนไฟสปอตไลท์ทันทีนะฮะ แล้วก็ไฟท้าย LED อันนี้ของแท้นะครับ ก็ ใหม่เห็นได้ชัดนะครับ มองไกลๆนี่คือรู้เลยนะครับว่าเป็น Navara NP300 2021 ตัวใหม่นะครับผม อันนี้เป็นงานแท้นะครับผม ออกมาก็ สวยๆเนาะ นี่ไฟท้าย ไม่หักไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ของแท้ออกจากห้างเลยครับ คือหมายความว่าเป็นของมือหนึ่งนะครับผมราคา ค่อนข้างที่จะสูงหน่อย แต่ถามว่าซื้อไปคุ้มไหมครับ คุ้มครับ ใช้ได้นานๆเลยนะครับผม แล้วก็ไฟท้ายไต้หวัน ก็มีนะครับผม อันนี้เป็นของแท้ คู่หนึ่งก็ตกอยู่ 7,500 บาทนะครับ ก็สวยๆเลยครับ ไฟท้ายไต้หวันก็ตกอยู่ 3,400 นะครับผม ค่อนข้างที่จะเหมือนกัน มันผิดตรงที่วัสดุภายในแค่นั้นเองครับ ตรงพลาสติกแค่นั้นเองนะครับผม แล้วก็ตรงปลั๊กเนาะ อันนี้ สวยๆเลย แล้วก็ Logo ตราฝาท้ายนะครับ อันนี้ไม่ใช่ดำด้านนะครับผม ใช้ไปนานๆเนี่ยสีไม่ซีดไม่เสียวนะครับ ตากแดดได้ครับ ไม่กรอบไม่หักนะครับผม พลาสติกอย่างดีนะครับ ของแท้รู้ๆกันนะฮะว่าถ้าเป็นของแท้เนี่ย รับประกันนะครับ QC ค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทานนะครับผม แล้วก็ตาฝาท้ายเหมือนกันนะครับ ก็ใส่กับ 2015 ได้เหมือนกันเลย ก็ ถ้าใครสนใจ ทักมาทางเพจเฮงnavaraหรือทาง Facebook นี้ได้เลยนะครับผม ยินดีให้บริการนะครับ ก็ยังไง รบกวนฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ มีอะไรผมก็จะลงให้นะครับสินค้าใหม่ๆ หรือต้องการเบิกสินค้าตัวไหน ไม่ว่าจะเป็นของนิสสัน โตโยต้า ฮอนด้า อีซูซุมีหมดเลยนะครับทางร้าน ก็แค่ทักเข้ามานะครับ ราคาไม่แพงครับ บอกเลยว่าไม่แพง โอเคนะครับ ขอบคุณครับ